สวัสดีครับ แต่วันนี้ นะครับ ธรรมชาติ เมื่อมันเสียอย่างหนึ่งมันก็ได้อย่างหนึ่ง หมายความว่าตอนนี้ กำลังค่อนข้างจะร้อนหน่อย นะครับเมื่อมันร้อนก็ได้เห็นของสวยๆงามๆนะ อันนี้เป็น กล้วยไม้ ที่เขาเรียกกันว่าเอื้องผึ้งนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้จินตนาการของคนเนี่ยมองแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นฝูงผึ้ง ฝูงใหญ่ๆเลย นะฮะ ผมอยากจะบอกว่า กล้วยไม้ในกลุ่มนี้ มัน อยู่ทาง เชิงเขาหิมาลัย แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้มันกรุงเทพ มันเป็นเชิงเขาหิมาลัยหรือเปล่า ใช่ นะครับภูเขาหิมาลัยเนี่ยมันยอดมันอยู่ทางอินเดียโน่น แล้วก็มันลาดลงมานะ เนี่ยมันคลุมหมดนะ เมืองไทยนะครับเขมร พม่าอินเดียอะไรพวกนี้นะไปจนกระทั่งถึงลาวถึงยวนเลยนั่นนะเป็นเขาเรียกว่า Himalayan Range นะฮะคือเป็น เชิงเขา หิมาลัยนะครับเชิงเขาหิมาลัยเนี่ยมี สภาพแวดล้อม คือ พอถึงอากาศเย็นมันก็เย็น ถ้าถึงหน้าร้อนมันก็ร้อนแล้วก็แห้งแล้งด้วย นะครับนี่แหละมันเป็นบทบาทของสภาพแวดล้อมที่ทำให้กล้วยไม้พวกนี้ที่เขาเรียกว่า Himalayan Range นะฮะ Orchid Species มันอยู่ได้นะฮะมันก็ ไปเป็นไปตามธรรมชาติของมันนั่นแหละนะฮะ เอื้องผึ้งเนี่ยนะเป็นกลุ่มหนึ่ง นะอยู่ของสกุลหวาย หรือเดนโดรเบียม นะฮะหน้า ทางเอเชียเนี่ยเดนโดรเบียมอยู่ทางนี้ แวนเดเชอร์อยู่ทางนี้แต่ว่าทาง ไปทาง อเมริกาใต้เนี่ยเป็นพวกแคทลียา พวก Cattleya and allied genera นี่นะฮะก็หมายความว่าเป็นพวกที่เป็นเครือญาติของพวกแคทลียามีเลเลียมีบาซาโวลามีโซโฟรไนติสมีอะไรอีกหลายอย่างแล้วเนี่ยมันไอ้ทาง genetics เหมือนกัน มันอยู่ทางโน้นมันผสมกับมันได้ทางโน้นแต่ทางนี้นะฮะมันก็ผสมกับมันในกลุ่มนี้นะแต่ไปผสมฝืนกันนะมันไม่ได้หรอกนะจะลิงผสมกับคนนี่มันไม่ได้นะเพราะไอ้ทางด้าน genetics เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นะครับนี่เป็นเอื้องผึ้งนะมันออกดอกเนี่ย กล้วยไม้กลุ่มนี้เป็นหวายที่ อยู่ใน section อยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าแคลิสตาที่เรียกว่าแคลิสตาเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกลุ่มไม้กลุ่มนี้ดอกก็จะมีเหลืองสีเหลืองหรือว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสีเหลือง นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วลักษณะสำคัญก็คือว่าไอ้ ใบมันเนี่ย มันมีใบแล้วตอนนี้ก็มีลำแต่ไม่มีกาบใบ นะครับมันไอ้ ใบนี่มันมาติดกับข้อของลำอีกทีหนึ่งนะพวกนี้จะมีเอื้องผึ้งเอื้องคำม่อนไข่เขา พวกเดี๋ยวก็มันอยู่ไม้ในกลุ่มนี้นะฮะมีพวกมัจฉานุอะไรพวกนี้นะครับนี่ แคลิสตาเนี่ยนะ ก็ เป็นไม้ที่ รู้สึกว่าในกลุ่มนี้ยังไม่ค่อยจะมีใครเอาไปลองผสมกัน เพราะมันใกล้กันเนี่ยมันก็น่าจะผสมกันได้แต่ว่าบางทีเนี่ยเราผสมแล้วไม่ติดเราก็ปักใจเชื่อว่าไม่ติดนะคนรุ่นหลังมาผสมปั๊บผมถูกประมาทด้วยสิบอกเฮ้ยไม่ติดหรอกนะอะไรอย่างเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้ความคิดเราเนี่ยไม่ได้มองธรรมชาติที่ในลักษณะที่ว่า นะฮะมันเวลาการเวลามันเปลี่ยนไปเนี่ยไอ้ของที่ไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งสมมุติทั้งนั้นแหละนะวันนี้ผสมกันไม่ได้วันหนึ่งว่าจะผสมกันได้นะฮะมันเทคโนโลยีอะไร มันดีขึ้นมนุษย์รู้มากขึ้นนะไม่ใช่รู้มากแบบ เห็นกับตัวนะรู้มากคือมีความรู้มากขึ้นนะฮะเนี่ยมันทำได้อย่างเมื่อตอนที่ผมทำช้างแดงเนี่ย คนสมัยก่อนทำไม่สำเร็จพอผมมาทำก็ถูกว่าบอกว่าไม่มีทางหรอก ก็แต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้มันคนละเวลานะ ใช่ไหมอะไรต่ออะไรมันก็เปลี่ยนนะฮะของที่ไม่ควรจะเปลี่ยนแล้วก็ควรจะมั่นคงก็คือ จิตใจเราเองนี่แหละซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ เรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแล้วต้องยอมรับ เราจะต้องยอมรับมันด้วยนี่แหละเวลานี้เนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็น ช่วง เดือน มันเลทมาหน่อยแล้วล่ะ นะ ล่าช้ามา จากเดือน มกรากุมภา มีนานะมันกำลังจะเข้าเมษาแล้วนะอากาศร้อนที่เวลานี้ก็อยู่ในเรา ประมาณสัก35องศาเซลเซียส ในเวลากลางวันนะกลางคืนอาจจะเย็นลงหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ พันไม้พวกนี้มัน สำคัญอยู่ที่ว่า อุณหภูมิตอนกลางคืน นะฮะกลางคืนนี่ควรจะเย็น นะกลางวันจะร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่กลางคืนควรจะเย็นนะมันเนี่ย พันไม้พวกนี้มันมีอยู่ใน ฟุตใน ตรงเชิงเขาฮิมาลาย นะฮะไอ้กลุ่มคาริสตาเป็นกลุ่มแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็กลุ่มยูกินาเทก็คือพวกเก้าคิวพวกเนี่ยเหลืองจันตบูรอะไรพวกนี้นะมันเป็นลักษณะที่มีลำลูกกล้วยแล้วก็ โคนมันกิ่ว เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ย มัน มี สภาพที่แหล่งกำเนิดมันค่อนข้างไปทางเหนือนะค่อนข้างไปทางเหนือเพราะว่า ช่วงเหนือของเมืองไทยเนี่ยมันใกล้ ไอ้เชิงเขาฮิมาลายาไอ้ฮิมาลายูไอ้ฮิมาลัยมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เองที่ว่า มัน กลางคืนเนี่ยมันควรจะเย็นนะและกลางวันเนี่ยอาจจะ ร้อนนะมันเป็นได้นะแล้วแต่ว่าของพวกนี้มันคุ้นเคยกันยังไงแล้วก็ต้องแห้งแล้งด้วยนะเนี่ยอย่างเอื้องผึ้งเนี่ยเลี้ยงง่ายนะแต่ว่าเวลา กลางวันนะ กลางคืน เมื่อมาถึงหน้าแล้งมันก็ควรจะได้รับความแห้งแล้ง ไม่ใช่เอาน้ำไปรดมันนะครับเนี่ยนะคนเราจะนอนไปปลุกให้ตื่นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้นะหลักมันหลักเดียวกันแหละนะต้นไม้ของมีชีวิตก็เหมือนกันธรรมชาติมันให้มาอย่างนี้ นะนี่ดูสิแม่ บางคนบอกโอ้เลี้ยงทำไม ปีนึงออกดอกคนเดียวอ้าว ก็ปีนึงออกของดอกคนเดียวมันจะทำให้คุณไม่เบื่อไงล่ะ ใช่เปล่า นะเนี่ยไม่มองในด้านดีนะ อะไรก็ไปว่ามันทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้หรอกนะของบางอย่างเนี่ยเขาออกปีละหนเดียวแล้วทำไมคุณไม่เลี้ยงหลายๆอย่าง นะก็คุณจะได้ดูหลากหลายไงล่ะ ครับเนี่ยฝากตรงนี้ไว้นะฮะวันนี้ก็คงจะจบแค่นี้ก่อนครับคราวหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับ